ท่านผู้ชมครับกลับมาติดตามศึก M150 ถล่มบัลลังก์โลกคู่ที่ 2 ครับกับมหกรรมมวยโลกสวรรค์เวกัสซูเปอร์แชมป์ WBO บวกมวยรอบลาวไฟท์คาดเชือกมาราธอน 2015 ครับเดินทางมาถึงคู่ 2 ครับคุณนนท์ครับ
ครับมาดูมวยหญิงกันบ้างนะครับฝ่ายแดงก็คือ น้ำเพชร ก่อเกียรติยิมนะครับฝ่ายน้ำเงินคเนศ ช.คำภิรมย์ น้ำเพชรนี่เป็นนักชกจากสปป.ลาวเจ้าถิ่นเลยนะครับ ชื่อจริงว่ามีนากุลวงศ์อายุ 16 ปี ก็เกิดที่นครหลวงเวียงจันทร์นะครับผ่านการชกมวยไทยมา 25 ครั้งชนะ 22 แพ้ 3 นะครับส่วนมวยอาชีพก็ชกมา 8 ครั้งชนะ 7 แพ้ 1 นะครับ เคยเป็นแชมป์กีฬาแห่งชาติของสปป.ลาวนะครับ คุณพ่อของน้ำเพชรก็คือคุณกัมปนาทนะครับ คุณกัมปนาทนี่เคยเดินทางไปชกโอลิมปิกเกมที่รัสเซียมาแล้วนะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็เป็นโค้ชของทีมชาติลาวนะครับ ส่วน นักชกไทยคเนศคุณสาชัยเชิญครับ
คเนศ ช.คำภิรมย์นะครับก็แหมก็เป็น นักมวยหญิงที่ถือว่า กำลังพุ่งขึ้นมาเหมือนกันนะครับก็ติดตามดู ซึ่ง วันนี้เป็นเดินทางมาชกกับ ซุปเปอร์สตาร์ครับซุปเปอร์สตาร์สาวของประเทศลาว น้ำเพชรนะครับซึ่งแหมตอนนี้เป็นพรีเซนเตอร์ ในลาวได้โด่งดัง ในระดับที่เรียกว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์หญิงเลยนะครับเพราะเป็นแชมป์บริษัทคุณอาชีพคนเดียวของประเทศลาวและคนแรกด้วย คุณทั้งมีงานถ่ายแบบมากมายครับ มีทั้งงานถ่ายแบบลงหนังสือเป็นพรีเซนเตอร์แม้แต่ในเมืองไทยเราก็ยังเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ
ไม้อัดท้าภูเขา
สินค้าไม้อาจตะภูเขานะครับ
ครับ คู่กับ น้องแป๋วบริบึง
ฮะ
ครับ
นั่นก็ถือว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์ของลาวเขาเลยครับเวลานี้น้องน้ำเพชรนะครับ
ฉายาของเธอก็คือสวยร้ายน่ารักนะครับ เมื่อสักครู่นี้คุณพ่อมาบอก
แล้วก็
ฉายาที่เธอชอบนะครับแล้วก็คนสปป.ลาวนั้นรู้จักเธอในฉายานี้ครับ
ฮะ แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่เวียงจันทร์นะครับ ตอนนี้ก็พักอยู่เวียงจันทร์เดินทางมาสวรรณเขตเรียนหนังสืออยู่ที่เวียงจันทร์ครับ เทียบเป็นบ้านเราตอนนี้ก็น่าจะขึ้นประมาณม.4 แล้วนะครับ
ครับผม
ม.4 บ้านเราแล้ว ว่าปีที่แล้วเนี่ยอยู่ม.3 แต่ที่เมืองลาวเนี่ยเขามีม.7 ด้วยนะครับก็งงเหมือนกันนะครับ แต่ระบบของเขาตอนนี้ประมาณม.4 ม.5 ครับบ้านเรา ในยกแรกนะครับดูลีลาของน้องน้ำเพชรครับ เจอสาวไทยครับ
กลับมาติดตามยกที่ 2 กันต่อครับ ขอบคุณ M150 จำกัดกุญแจเครื่องมือสารพัดช่างโซโลครับบริษัทต่อสยามคอมเมอร์เชียลจำกัดผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายยาง คึมโฮนะครับยางนำเข้าจากต่างประเทศ 100% รับประกันตลอดอายุการใช้งานขอบคุณเสือ 11 ตัวครับอัดฉีดเหมือนเดิมครับ พร้อมทั้งกระสายเส้นตราหัวเสือและก็ขอบคุณบริษัท SS Pro Management จำกัดบริษัทหลักทรัพย์ APM ลาวคุณทศพลกระสายเงินครับ
ติดตามครับยก2อุ่นเครื่องของน้ำเพชรครับ เจอกับคเนศ ช.คำภิรมย์นักชกไทย6 ยกครับคู่นี้ชก2พัก1 นาที ดูนักชกสายเลือด คุณพ่อเป็นนักมวยครับแล้วก็ญาติพี่น้องนี่ชกมวยหลายคนนะครับ เป็นลูกพี่ลูกน้องของก้องพลากุลวงศ์นะครับสำหรับน้องน้ำเพชรโอ้โหคเนศก็ลุยครับไม่ยี่ลาครับเดินอัดลำตัวเหมือนกัน ชื่อเสียงแม้ว่าจะเป็นรองน้ำเพชรนะครับ เซียนยับครับเซียนยับมาแล้วครับเซียนยับจอมอาชีพคนใหม่ครับ ถ้าเกิดว่าน้ำเพชรชนะก็รับไปเลยครับ1 ล้านกีบครับ1 ล้านกีบก็คือ
โอ้โห
2,000 บาท
1 ล้านกีบนะ
4,000 บาทนะครับ
ขออภัย 4,000 บาทครับขออภัยครับ 4,000 บาทครับ1 ล้านกีบ 4,000 บาท
และ500,000 กีบครับจากห้างเชิดชัยนะครับ เหลือ11 ตัว
เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับน้ำเพชร เป็นกระเป๋าของเซียนยับนะครับ
ครับ
น้ำเพชรน้องน้ำเพชรเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
กระเป๋าเสียมยับครับมา
เป็น
คุณภาพสูงมาก
ที่เห็นนี่
รับรองครับ
สองงานแล้วนะน้องน้ำเพชรเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์
แล้วก็ ไม่อัด
ไม่อาจแถวภูเขาด้วย
แล้วก็เสียมยับ
ครับ
เสียมยับนี่ทนจริงๆนะครับรับประกัน
ขึ้นไปยืน
ขึ้นไปนั่งก็ยังได้นะฮะ
ได้เลย
ไม่เหมือนที่นี่เลยครับ
ครับ
หมดยกครับ แม่คเนศพยายามจะเน้นลำตัวครับ รูปร่างนี้ช่วงแขนอาจจะสั้นกว่าครับ มีหนา เอาละครับลุ้นกันต่อครับ ขอบคุณเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตองผักขาวตองเอ็กซ์ตร้าแฮปปี้พีเพิลเฟสครับมูลนิธิเศรษฐีเรือทองครับห้างขายาเสือ11ตัวยาน้ำแก้ไอเสือ11ตัวนะครับ แล้วก็บริษัทอันดามันซีซั่นทราเวลนำเที่ยวหมู่เกาะซิมิลันหมู่เกาะตาชัยนะครับ พร้อมทั้งสาราชาอันดามันทัวร์ครับ
โอ้โหต่อยกันดูเดือดมากครับ คู่นี้ แม้ว่าจะเป็นมวยหญิงครับแต่ออกอาวุธกันตลอด ไม่มีใครถอยให้ใครนะครับ คเนศก็พยายามเดินหน้าน้ำเพชรก็ชิงเดินก่อนครับโอ้โห อัดลำตัวใส่กันแล้วครับ นี่นะครับ
โอ้โห
มวยหญิงตอนนี้นี่พัฒนาแล้วนะครับโดยเฉพาะที่สป.ลาวนะครับ
ครับ
หลังจากที่น้ำเพชร เรียกว่าก้าวขึ้นเป็นซุปเปอร์สตาร์แล้วก็เป็นแชมเปี้ยนนะครับตอนนี้นี่ฮือฮามากครับโอ้โหยิงหมัดขวา ยิงหมัดขวาต่อยซ้ายคเนศ คเนศทำยังไงครับคเนศ
คเนศนี่ชื่อเหมือนผู้ชายเลยนะ
<laughs> ครับ
แต่ว่าเป็นสาวไทยเราเนี่ยเอง เดินทางมาพร้อมกับคุณสุนนท์แล้วครับ <laughs> ส่วนน้ำเพชรนี่น้องน้ำเพชรนี่มาจากเวียงจันทร์นะครับ มาที่สวนเขต แต่วันนี้โอ้โหกองเชียร์เยอะเหลือเกินส่งเสียงเชียร์กันครับสามโอ้ยโอ้โหอัปเปอร์คัทครับเข้าเต็มคาง มาอย่างทนกับคเนศ โอ้โหเชียร์กันสนั่นจริงๆครับ
คเนศ
เดิน
ยิ่งโดนยิ่งเดิน ยิ่งโดนยิ่งเดินนะครับคเนศเอ้า โอ้โหครับ แม่ต่อยกันสนุกมากครับกองเชียร์ก็เชียร์กันกรี๊ดเลยครับ แฟนๆวันนี้ ชกในสป.ลาวนะครับ แน่นอนว่าเสียงเชียร์ของ น้องน้ำเพชรนี่ดังมากครับ หมดยกครับหมดยก
หมดยกครับพักสักครู่ครับ ดูภาพช้าครับยกที่ผ่านมาครึ่งทางครับคู่นี้ชกกัน6ยกนะครับมาถึงยกที่4ครับขอบคุณ M150 ครับปูนอินซี บริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นสื่อครับในห้างพิชัยกิจอิทธิ เครื่องปรับอากาศมิตซูบิชิเฮฟวี่ดิวตี้ครับยาดมตราโปยเซียนพิมพ์เสน้ำตราโปยเซียน แล้วก็ ไดเกียวออยจำกัดครับ
ครับตอนนี้คิวชกของน้ำเพชรนี่ยาวเหยียดเกียรติแดนใต้เลยนะครับเพราะว่าทางคุณก่อเกียรติบอกว่า ต่อยได้ดีแบบนี้นี่เดี๋ยวมีคิวจะไปชกมวยไทยที่เมืองจีนนะครับ
โอ้โห
แล้วก็ไปชกมวยสากลที่เมืองไทยกลับไปต่อยเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับน้องน้ำเพชร
โอ้โห คิวเยอะครับ
คิวยาวมากเลยนะครับตอนนี้
มีทั้งมวยไทยมวยสากล แล้วก็เดินทางไปนอกประเทศแล้วนะครับคราวนี้วันนี้ต่อยในบ้านนะครับต่อยที่สปป.ลาว ไฟต่อไปไปจีนไปไทย ได้ดูฝีมือกันยาวๆครับ โอ้ยตอนนี้ครับ แหม่รัวเป็นชุด แต่คะแนนนี่ก็แข็งนะครับ คะแนนนี่กระดูกใช้ได้นะครับ คอยเก็บอาวุธแล้วก็คอยดักหมัดโต้
อยู่ที่เมืองไทยก็ชกมานานครับคเนศ กระดูกกระเดี่ยวนั้นใช้ได้ครับทรหดอดทนเสียเปรียบช่วงนิดหนึ่งครับน้ำเพชรเดินเดินอัดตลอดครับ มาช่วงหมัดนี่ยาวกว่าครับหลบพยายามจะทิ้งซ้าย เดินตามครับมีซ้ายนำไปก่อนครับคเนศต้องวนถอยไป โดนขวาครับผวา ยังโดนตลอดครับคุณนนท์
คเนศแม้ว่าจะรับแต่ก็ยังหาจังหวะที่จะ ตอบโต้ครับใช้ประสบการณ์สู้ครับ นี่นะครับแลกแย็บกัน หน้าหงายไปเลยครับเอา น้องน้ำเพชรจ้องยิงขวาไม่โดนครับ แย็บซ้ายต่อยขวา ครับ ยังเดินติดตลอดครับน้ำเพชรก่อเกียรติยิม ขวัญใจสีโคตรช่วงปลายยกสี่ครับ
อ้าวใส่เป็นชุดแล้ว แม่รัวอ้าวเขาได้โดนเหมือนกัน โอ้หมดยกก่อนครับ
พักสักครู่ครับ เหลือเกินครับ ไม่ลงง่ายๆครับ ต่างคนต่างโดนแล้วครับ จังหวะอาจจะช้ากว่านิดหนึ่งนะครับคเนศ มาลุ้นยกที่5กันต่อครับขอบคุณ M150 ครับทวินสเปเชียลครับบริษัทเซียมยับจัดจำหน่ายหมอนยางพาราแล้วก็กระเป๋าคุณภาพจากเซียมยับนะครับ 090-996-5111 ขอบคุณ FBT ครับเครื่องมือการเกษตรวาซาบินะครับ เจนี่ฟู้ดครับเครื่องดื่มพืชผักผลไม้ผสมและขอบคุณธนัทเฮิร์บผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
น้ำเพชรเร่งเครื่องอีกชุดใหญ่ๆเลยนะครับเดินหน้าไล่อัดลำตัวสลับใบหน้าคเนศ หาจังหวะ พลิก เป็นอะไรมีปัญหาตรงรองเท้าหรือเปล่าครับคเนศครับ โอ้รองเท้าหลุดครับ
พื้นรองเท้าฮะ
คุณสารชัย ดูครับพื้นรองเท้า
โอ้โหนี่แหละครับ
เดี๋ยวต้องหยุดครับต้องหยุดก่อนครับ
ต้องพักเกมก่อนนะครับเพราะว่าพื้นรองเท้ามีปัญหาครับ
ไม่ได้เพราะว่าการเคลื่อนที่มีปัญหาครับถ้าเกิดรองเท้าเป็นแบบนี้ครับ
ต้องรีบเอาเทปมาพันก่อนนะครับ
<laughs> โอ้โห
ก็ในช่วงพักนะครับ เรามีโปรแกรมของก่อเกียรติกรุ๊ปนะครับในเดือนสิงหาคมนะครับก็จะมีมหกรรมมวยโลก ส่งเสริมการท่องเที่ยวต้านภัยยาเสพติดวันศุกร์ที่ 14 สิงหาคม ก็จะมี อดีตแชมป์ครับสามารถเล็กแล้วก็ดูคมพยัคฆ์บัญชาเมฆบนเวทีลุยกันต่อครับ
ชกต่อชกต่อครับ
มาลุยมาอัดนี่แหละครับ ต่อหน้าต่อตาพิธีกรเลยครับเนี่ยเต็มเต็ม ดูนะครับ แม่คันนี้ยังสู้ น้ำเพชรก็เดินไม่หยุดโหฟิตมาดีจริงๆครับไฟนี้ ออกมันไม่หยุดจริงๆครับ สำหรับทางด้านน้ำเพชรนะครับ คันนี้ถอยมาแล้วออกมาสกัดครับ โอ้โห มานี่มวยหญิงนะครับแต่ว่าต่อยกันไม่หยุดไม่แพ้มวยชายครับ ใช้แรงกันเยอะทีเดียว น้ำเพชรไล่เข้ามายิงขวา อ้าวแลกกันเป็นชุดครับ โอ้โห ตัดลำตัวบ้างครับน้ำเพชร
โอ้โห แม่คะแนนนี่ทนเหลือเกินครับ ไม่ยอมลงง่ายๆครับน้ำเพชร แม่กระแทกซ้ายเอาหมดยกครับพักสักครู่ครับ
ทั้งซ้ายทั้งขวา คราวนี้ก็พยายามที่จะรอจังหวะโต้ครับ ยกสุดท้ายเริ่มแล้วครับ คุณอมรินทร์พรประธานครับ ยังเหมือนเดิมครับ โอ้โห
อ้าว ใส่แรงแล้วครับน้ำเพชร โอ้โหเสียงเชียร์ แรงอัดฉีดและเสียงเชียร์
คุณอมรินทร์พรประธานนี่ พวงคุณสาลายนะครับจุดบางโรพักบอลชุมพร แล้วก็ยาหมองน้ำเชียงชิมอิ้วและน้ำเหลืองสมุนไพรเชงชิมอิ้วนะครับโดยบริษัทเกียรติทวีเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดนะครับ เดินทางมาที่สปป.ลาวนะครับคุณอมรินทร์พรประธาน ไปทุกที่กับทีมงานก่อเกตโปรดักชั่นโอ้โหบนเวที ลุยอีกก๊อกหนึ่งครับน้ำเพชร แต่คันนี้นี่แกก็ไม่สะทกสะท้านนะครับแม้ว่าจะโดนเข้าไปหลายขนาดจะมีตอบโต้อยู่นี่นะครับอัดลำตัวเอาคืนบ้าง
หมัดหน้าเลยคมมากเลยนะครับน้ำเพชร แล้วโรยเบียร์เลยครับโอ้โห โดนซ้าย
เอาคืนครับ คุณสัญชัยคเนศเดินบ้าง
คเนศนี่ก็ฟิตมาดีครับ
ตั้งรับ มาเยอะแล้วครับ เอา นี่นะครับรัวหมัดรัวหมัด แรกเลยครับโอ้โหโดนซ้ายโดนซ้ายของ น้ำเพชรเอ้าแลกกันอีก โอ้โห คนเรียกว่าสป.ลาวนี่นั่งไม่ติดเลยนะครับ ลุกยืนเชียร์น้ำเพชรกัน
น้ำเพชรถอยมา ถอยหาจังหวะโอ้โห ตัวลำตัวเหมือนกันครับตอนนี้คเนศลุยเข้ามาครับคเนศ โอ้โห ดูครับลุยแล้ว สาวไทยนะครับ
คเนศก็ออกหมัดเยอะนะครับยกนี้แต่น้ำหนักครับน้ำหนักหมัด หยุดน้ำเพชรไม่ได้นะครับ น้ำเพชรดูโอ้โหยิ่งชกยิ่งตัวใหญ่ครับคุณสาชัย
ฮะ ปลายยกแล้วครับมา น่าจะครบยกอีกคู่นึงแล้วนะครับ โอ้โห
ขอเสียงปรบมือยกสุดท้ายโอ้โห ลุยกันแต่ยกที่หนึ่งฮอดยกที่หก บ่แม่นธรรมดาระหว่างน้ำเพชร ก่อเกียรติยิมและคเนศ ช.คำภิรมย์ สุดยอดมวยสากลของคนหญิง
เรียน เมา เรียน ไม่
มีบรรดาผู้สนับสนุนก็ขึ้นไปรอแล้วนะครับ รอการประกาศคะแนนเป็นทางการครับ แฟนมวยก็ยังโอ้โห อยู่กันเหนียวแน่นหมดเดี๋ยวมีมวยรอบให้ชมกันอีก
เดี๋ยวมีมวยรอบราวคาดเชือกนะครับ และก็มวยไทยนานาชาติด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้ระดมต่างชาติมาเพียบเลยครับ บนเวทีพร้อมแล้วครับ
ท่านผู้ชมครับกลับขึ้นมาบนเวทีครับ ผลการแข่งขันชกกันสนุกมากครับครบ6ยกนักชกขวัญใจจากสปป.ลาวเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ ชนะคะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์ครับ